งาม สวย ร้อยรวง พวงดอกไม้ สดใส เสกสรร พัน บุพา หอม รื่นชื่นจิต ติด อุรา สับ นาซาส่งประทินกลิ่นสุคน นาง เรียง หลายหลาก มากลิ่น เกิด แต่ดิน ถิ่นเดิมเพิ่มดอกผล สี สวย รวยรื่นชื่นกระมน เรียบ กับคนขอบคุณค่ะทำดีสีสวยงาม น้ำสุกัญญา ดาราทิพย์ จะขอ กระซิบเสียงประสาน มาฝากเสือ เพื่อสร้างสรรค์ ด้วยมาตรฐาน ศิลป์ไทย มาเล่นตามเกณฑ์ตามกฎ หนูมา รับบท นันทยา เป็นพระ หลานหลวงเมืองตองยา องค์พระเจ้าอา รักใคร อันธรรมชาติ แห่งนี้ ช่างสวยดี เป็นที่สุด ทั้งดอกรัก ดอกพุด ทั้งสายหยด ช่อใหญ่ โนนพี่กุล โนนนมแมว อีกทั้งดอกแก้ว กันนิกา กุหลาบดาวเรืองจำปา หอมกระดังงางกล้วยไม้ เหมือนดอกมะลิ ที่ปลีสลาง อยู่ใน กระถาง ลายไทย
อุ๊ยองค์หญิงถวายบังคมด้วยเพคะ ตายแล้ว หม่อมฉันเหนื่อยเหลือเกินเพคะองค์หญิงสละเปลวฟ้าเรียกขึ้นเฝ้า
พี่รู้ใช่ไหม ว่านันทยาผู้นี้ มีความสุขที่สุดทุกครั้งที่ได้มายืนอยู่ในสถานที่แห่งนี้
ถูกต้องเพคะ มีเรื่องไหนที่หม่อมฉันไม่รู้เกี่ยวกับองค์หญิงบ้าง
แวะไปไหนแล้ว
การชมดอกไม้ในอุทยานหลวงเหมาะสมงดงามคู่กับองค์หญิงนันทยาอยู่แล้วเบคะ
แล้ววันนี้ไปไหนมาเนี่ยทำไมมาหาช้าจังเลย
ก็องค์หญิงสละเปลวฟ้าเรียกขึ้นเฝ้าก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรที่ไหนได้ พระคู่มั่นเบคะเรื่องพระคู่มั่นขององค์หญิงสละเปลวฟ้า
อ๋อ แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรคือบ้าบ้างก็ไม่รู้
เอ่อ
สวัสดีครับ
ขอโทษเถอะครับ
เฮ้ย
นี่เป็นใครมาจากไหนเข้ามาในอุทยานหลวงได้อย่างไร
ธเนศ
มีเรื่องบอกฉันมาสักอย่างหนึ่งอ๋ออีกอย่างหนึ่งแกก็น่าจะรู้ไว้ ว่าในอุทยานหลวงแห่งนี้คนธรรมดาประชาชนธรรมดาคงเข้ามาไม่ได้ ฉันเองเนี่ยนะเป็นนางกำนันคนสนิทอยู่ใน ราชวังแห่งนี้
พระ
รู้บ้างหรือเปล่า
คนธรรมดาเข้าไม่ได้ นอกจากของแปลกอย่างเดียวที่จะอยู่ได้
นี่ปากเสีย
เป็นอะไรเป็นกำนัน กูเป็นผู้ใหญ่มีสิทธิ์เข้าได้
นางกำนันหมายถึงนางสนม
อ๋อเผอิญเดินหลงทางไอ้สันดานไหม
ลิเก เล่นไม่ห่วงเลย
จะไปห่วงอะไรแล้วยัดหาจังเลย
มึงไปอยู่รูไหนมาล่ะ
ข้าวผัดนี่เขาแจกคนละกล่องมึงตัวแค่นี้กินสองกล่อง
จะหาว่าไม่ระวังฉาก
มีธุระอะไรไม่แทรก
ทราบ
นั่นแหละ
คือเป็นคนพัดดงหลงดงมา
ท่านเนตร
จะมาสมัครทหาร
ใครเนี่ย
ยังไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว กูก็ไม่รู้
ตัวผู้หรือตัวเมีย
เขาเป็นผู้หญิงเขา
ไอ้ควายไม่ใช่หมา
เออ
คน
กูกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เวลาขี้กับเยี่ยวอยู่รวมกันเลย
ทำไมเหรอจ๊ะพ่อหนุ่มน้อยน่ากินหล่อจัง
โอ้
แม่สาวน้อย
ฮะไอ้ธเนศมึงเข้าใจอะไรผิดเปล่านะ
ฮะ
มึงเรียกสาวน้อยชุเหรอ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันสนทนาเองไหมคะ
ให้เกียรติเขาหน่อย
มันเป็นผู้หญิงคนเดียวในโลกที่ยืนเยี่ยว
มีอะไรหรอ
อื
เธอเรียกฉันแม่สาวน้อย
เดี๋ยวเออ
ทำไม
เธอเป็นนางกำนันใช่ไหม
ใช่
ไหนลองทำห้าสิ
ห้า
โอ้โห กูว่าแค่สามก็หนีไกลแล้วละไม่ต้องถึงห้าหรอก
ข้าขอเจรจากับหญิงคนนั้นสักหน่อย
อ๋อจะเจรจากับผู้หญิงคนนี้
จ้ะไม่ใช่คนนั้น
อืม
ไม่ใช่คนนั้น
จ้ะ
ก็โปรดจงรู้ไว้ด้วยว่าผู้หญิงที่เจ้าเห็นอยู่เนี่ยคือองค์หญิงนันทยาแห่งเมืองตองยานคร
องค์หญิงนันทยาแห่งตองยา
ใน
รู้ไว้ซะด้วย
ฟ้าหญิง
ในเมื่อท่านแจ้งแล้วว่าเรานั้นเป็นใคร ท่านคงจะไม่ใช่คนเมืองตองยานครเป็นแน่ถ้าอย่างนั้นแล้วข้าพเจ้านันทยาขอเชิญท่านออกไปสถานที่แห่งนี้เถิด
ใช่
นับว่าข้าโชคดีนัก ที่ได้มาพบองค์หญิงนันทยา เพราะว่าเราทั้งสามคนนั้นมีความตั้งใจว่า จะมาสมัครเป็นทหารอยู่แผ่นดินตองยา
พวกท่านมีความตั้งใจจะมาสหมาสมัครเป็นทหารแห่งเมืองตองยางนครนี้นั่นหรือ
ใช่พะยะค่ะ
ข้าพเจ้าจะพาไปแต่ว่าแต่ว่าท่านแล้วท่านเองก็น่าจะไว้ใจ แต่ดูลักษณะสองคนนู้นสิ
เนี่ย
ทำไม
องค์หญิงไม่ต้องกลัวหรอกครับ
ทำไม
เขาว่าสำเนียงบอกภาษากิริยาบอกสกุล
อืม
ผมแก่แล้วทำอะไรใครไม่ได้หรอกครับ
ไม่ต้อง
แต่องค์หญิงน่ะแววตาสวยแต่ข้างๆน่ะตาเหมือนหมาบ้าว่ะ
สันดาน
กูก็ต้องสวยบ้าง
เราสามคนนั้นเดินทางมาเป็นเวลาหลายวัน ก็อยากจะขอนั่งพักคุยเจรจากับองค์หญิงสักครู่หนึ่งแล้วค่อยเดินทางขึ้นเฝ้าจะดีกว่า
เมื่อยเมื่อยยืนทั้งคืนเมื่อคืนยืนทั้งคืนเมื่อย
ก็ได้ เราคงไม่ใจดำต่อท่านหรอก
ท่านเนตรยืนทั้งคืนเมื่อคืนเมื่อย
เดี๋ยวกูพางไปคุย
จริงด้วยเบคะ
เอ้ยสันดาน
กูก็อยาก
มันเป็นยังไงแล้ว
มึงก็อยากกินนบนพรัตน์ไม้หอมบ้าง
แน่มัน ไม่รู้มันเป็นยังไงไปโรงไหนเจอแต่พวกนางอัปรีจริงๆไปดีกว่า
มันว่าแล้วเสียเลยไป
มึงระวังหลงเมืองกูนะ
เดี๋ยวมึงมึงกับกูไปคุยข้างหลัง
ทำไมเมื่อกี้สีเทาก็ดึงกูไปแล้ว
ฮะ
สีเทาก็ดึงกูไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูพางไปขูดหินปูนซ้ำ
ขูดหินปูนตรงไหนอีกวะ
นับว่า
ไปก็ไปวะ
เป็นพระคุณอย่างมากถ้าหากว่าองค์หญิงนันทยา จะพาหม่อมฉันทั้งสามคนนั้นขึ้นเฝ้าองค์พระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินตองยา หม่อมฉันน่ะอยากจะเป็นทหาร มานานแล้วพะยะค่ะ
แต่ดูท่าทางลักษณะของท่านนี่มีใจกล้ามากเลยนะถ้ามาแปลว่าท่านไม่มีใจบริสุทธิ์กับข้าพเจ้าก็คงจะมานั่งข้างเคียงข้างอยู่หรอกนะ ข้าพเจ้าจะพาท่านไปนะ แต่จะไว้ใจได้มากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้ คารมของท่านก็ร้ายไม่น้อย
เมื่อได้เจอคนงาม ขอถามสักคำได้ไหม ว่างหรือเปล่าหัวใจ มีใครเขาจองหรือยังตัวพี่นี่ใครเสนอ ขอเธอนั้นจงรับฟัง ฝากรัก ไว้กับนาง ถ้ายัง ไม่มีเจ้าของ
ชาติผู้ชายเจ้าชู้ ฟังดู รู้เจตนา แรกพบก็พูดเกี่ยวพาจะพูดจาพี่ควรไตรตรอง พี่จะแน่ แค่ไหน หากลาใจให้ครอบครองกลัวช้ำจะน้ำตานองน้องกลัวต้องกินน้ำตา
เชื่อพี่เถิดคนดี ใช่พี่นี่มาหลอกลวง มอบใจให้เจ้าทั้งดวง ถ้าคู่ควง เจ้ายังไม่มา
น้องจะลองสักที ลองเชื่อพี่นี้สักครา พี่ต้องให้สัญญา จะรักแก้วตาจนตาย
ไปขึ้นเฝ้าเถิดพะยะค่ะ
อยากเนี่ยจะมีอะไรที่อยากจะพูดเหมือนกัน อยากจะร้องเพลง ไปไหนมาจ๊ะบอกหน่อยนะ คนดี ร้องให้อาจารย์ไพ คนรู้งานจริงๆนั่นสิเบคะ อ๋อเป็นทหารเหรอ
วันนี้เป็นวันสำคัญ
ถวายบังคมพะยะค่ะ
ที่ข้าพเจ้าเนเมียวสิงหบดี มีรับสั่งให้ทุกคน มาเฝ้าโดยพร้อมเพรียงกัน ราชโอรสอลองยาสุภยีของพ่อ บัดนี้ เจ้าก็เติบใหญ่ไวยกล้า สมควรแล้ว ที่เจ้าจะเสิร์ฟราชบัลลังก์ แทนจากพ่อ ข้าราชบริพารเสนาบดีน้อยใหญ่
พระเจ้าค่ะ
ท่านคิดว่าลูกชายของเรานั้นมีความเหมาะสมหรือไม่
กราบพระพุทธเจ้าเห็นด้วยพระเจ้าค่ะมีความเหมาะสมเป็นที่สุด
เมื่อทุกๆคน ไม่มีใครคัดค้าน แผ่นดิน ตองยา จะขอผลัดกษัตริย์จากข้า เป็นราชบุตร สุภยีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
หลานอา ดีด้วยนะเลิก นี่สังหางามเพคะพระพี่นาง มีลูกแบบเนี้ยชื่นใจ ชื่นใจ นะเพคะ มีลูกแบบน้องนิรันดร์เนี่ย อ๋อไม่ใช่เหรอ อุ่นใจอ๋อ เอาเรื่องจริงมาพูด เยิ้มเยิ้มไหนเลิก ยิ้มสิคะเลิก อุ้ยอยาก สง่านาง ยังเหรอ กระโดดและกระโดด หลานฉัน
ขอโคมเนี่ยค่ะ
มีให้ลุ้นทุกจังหวะ
ขอพระทัยท่านแม่
ตัวเอง
แล้วก็
ไปนั่งสักไกล
ท่านอาด้วยพระเจ้าค่ะ
ขอให้ลูก ปกครองแผ่นดินโดยธรรม ทศพิธราชธรรม ธรรมสิบประการ ซึ่งพระมหากษัตริย์พึงปฏิบัติ
ขออนุญาตพะยะค่ะ
เมียเรียกเนี่ยไม่ค่อย
เมียเรียกพะยะค่ะ
เดี๋ยวไม่ให้กินนมเลย เลี้ยงเลี้ยงผัวเนี่ยมันก็ต้องเลี้ยงเหมือนกับลูกเลยไปคะเลี้ยงลูกด้วยนมยังไงก็เลี้ยงผัวด้วยนมอย่างนั้น
ในฐานะที่ข้าพเจ้านั้น เป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งตองยา
ตันยู
จะดำรงด้วยทศพิธราชธรรม เจริญรอยตาม ผู้เป็นบิดามารดาพระเจ้าค่ะ ใครใครมีเรื่องเดือดร้อน เร่งแจ้งข้าพเจ้าเถิด
ขอเดชะเพคะ ตอนนี้หม่อมฉันนันทยา มีเรื่องจะกราบทูลเพคะ
เรื่องอะไรหรือน้อง
หม่อมฉันเจอผู้ชายทั้งสามคนจะมาขอสมัครมาเป็นทหารเพคะ
ได้เลยพี่ต้องการพาสามคนนั้นขึ้นเฝ้าพี่
ที่ไหนนะฮะ
มาที่เมืองอะสิ
ฉันจะไปตามมาให้
บอกไม่รู้
ไอ้นี่ก็ กูยังไม่ถึงขนาดต้องจูงนะ ปล่อยมือบ้างก็ได้ ยังไม่ถึงเวลาต้องจูง
ปากเก่งตลอด
หนูไปเจอ
ไขข้อไม่ค่อยดี
ในอุทยานหลวงเพคะ
เฮ้ย
อ๋อเขาผสมพันธุ์กับแมลงหรือเปล่า
ท่านเน่ เมืองนี้นะเองดูให้ดีนะ อยู่เบื้องหลังนะไม่รู้ว่ารูปปั้นหรือหุ่นขี้ผึ้งนะ
เอาละเอง เป็นรอยโชว์ได้นะบัดนี้
แม่
แกมีสิทธิ์อะไรไปแต่งตั้งให้เขา
โยนมุกให้
หนังล่างเจ้านี่
เขาอยากให้
ผมฉันมีนามว่า อ้าวยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยชื่ออะไรวะ
อ้าวเออ
ไม่ใช่ธเนศนะ
ครับ อลองขยาพะยะค่ะ แล้วก็เอ่อทหาร
ฉันอลองพยวย
เออผมก็
แต่เนี่ย
อลองพยูนพะยะ
เดี๋ยวก่อนเองทั้งสามคนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมีความประสงค์อะไร
คือว่า
จะมาฆ่าคนนะสิ
เฮ้ย
โอ้ย
จะพูดทำไมเนี่ยจะมาเป็นข้ารับใช้นะสิ
มาเป็นทหารพะยะค่ะ
ต้องการที่จะมาเป็นทหาร
ครับ
คนที่จะเป็นทหารเนี่ยมันต้องเข้มแข็ง มีร่างกายแข็งแรง ขอทดสอบสักหน่อยเถอะ
ถูก
ไอ้สีม่วงที่ปักนกกระจอกเทศน่ะ มึงลองวองวิดพื้นห้าสิบที
โอ้โห
พึ่งสามนะ
ตะคริวแดกตูด
ลูกพ่อ
พูดจาไม่ดีพูดแดก
เจ้าเป็นกษัตริย์วันแรก ก็มีชายฉกรรจ์มาสมัครเป็นทหาร
มีคนแอบชอบ
ลองพิจารณาดูสิลูกว่าเขาควรที่จะเป็นทหารคู่พระทัยของลูกได้ไหม
ดูท่าทาง ทะมัดทะแมงดี
ฝ่าบาท
น้องหญิงสายตาเฉียบแหลมนักว่าไง
หม่อมชนะอ่อนนอกแข็งในนะพะยะค่ะ
เฮ้ย
พี่ดู
ดูจะเป็นคนอ่อนแอแต่ว่าพละกำลังนี่ยังใช้ได้อยู่พะยะค่ะ
ไม่เชื่อเว้ย
อาขอ
พ่อไม่เชื่อ
ให้หนูเป็นสื่อหน่อยได้ไหม พวกอ่อนนอกแข็งในเนี่ย อาเนี่ยชอบชอบ ความไวไม่เป็นไรขอเน้นเน้นนะ ความ
พระเจ้าอาครับพระเจ้าอา พระเจ้าอา
คะ
คุยกันตอนนี้เจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์กับสามีแป๊บหนึ่งทำไมเมื่อกี้ที่สะกิดสะกิดแล้วก็ตบอกปักปักปักหมายความว่า
อ่อนนอกแข็งใน
ยังจะมาพูดให้เขาฟังกันอีกเหรอ ตึกตึกตึกปึกปึกปึกไม่เป็นไร ของอยู่นะอ่อนแล้วก็อ่อนอีก
พระเจ้าอา
ว่ายังไงลูก
เนี่ยเขาแข็งธรรมชาติแต่พระสวามีน่ะอยู่ได้เพราะฟาวเครือนะไม่ใช่ครับ
แหมเขาเรียกวาว
เอาละเอาละ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวคุยกัน ว่าแต่ เราจะรับเจ้าสามคนเป็นทหาร แต่ก่อนจะอยู่ที่นี้ต้องรู้จัก ว่าใครเป็นใคร นี่คือพระบิดา ชื่อว่า เนเมียวสีหบดี
ถวายบังคมด้วยพระยาค่ะ
ถวายบังคมมันเนเมียวหมูเตะ
เฮ้ย
แล้วนี่พระราชมารดา นามว่าศรีเมือง
ถวายบังคมด้วย
พระเจ้าอาหญิง ชื่ออะไร
กระแตกระแตใต้แวดกระแตใต้แวด
เลตยา
เคยไหมทำกันบ้าน ไม่มีบทบทไม่อ่าน
เย้าพระเจ้าอาเล่นดอก
ไม่ต้องเย้าตั้งแต่แต่งหน้าแล้วมึงเนี่ย
ที่มาด้วยกันคงจะรู้จักกันนี้นี่คือน้องหญิงของเรา
รู้จัก
นันทยาเออแล้วก็ข้าราชการ ชั้นประทวนอีกสองนาย นี่คือมังสุรเดช
ไม่เคยชอบนะ
มึงไม่ชอบกูเรื่องอะไรวะ
แล้วก็นั่น สุรเดชะ
เก่ง
โอ้ที่นั่งได้เหรอ
ใช่
หน้าแหลมเหมือนเข็มว่ะเฮ้ย
แล้วบุคคล สำคัญอีกคนหนึ่ง
พระองค์พระองค์
ที่เจ้าทั้งสามต้องอยู่ใต้อานัต
พระองค์อย่าลืมข้างหลังเนี่ยเทพารักษ์เอ้ยไม่ใช่องครักษ์
รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย
หน่วยคุ้มครอง
ปทหนึ่ง
บุคคลที่ต้องดูแล ในความครอบครอง ผู้ชายผู้นี้นั่นคือราชครูมังโกเมน
มังโกเมน
ฆ่าพ่อกู
เฮ้ย
ไปกู
อะไรวะเนี่ย ต่อหน้าพระที่นั่ง รักษากิริยามารยาทหน่อย
เป็นโรคประจำตัว
โลกอะไรวะ
พอเจอครูอาจารย์นะเขาจะฮึดเลย นี่เจอครูกลับมาเจอครูฮึดเลย
แสดงว่าเป็นร่างทรงสินะ เพราะเจออาจารย์ กะสันยังปีสิงไม่ได้
เอาอย่างนี้
รออีกสักสองปีสิงได้
แหม ไม่ห่วงว่าเวลาน้อยแล้วพระเจ้าอาเจอกับกูแน่
นี่ช่วยโฆษณาเรื่อง ให้ทีสิ รับปากไว้แล้วอ่ะ
อีกคนหนึ่งที่ลืมบอกไป อีมิกี่เพลาเราจะพิเศษสมรส หญิงชุดดำคือพระกุมันสละเปลวฟ้า
เฮ้ย
ไม่ใช่เจ้า
ฝ่าพระบาทมันดำสองชุด
ไม่ใช่มึงเหรอ
เออ
เขาจะเข้าใจผิด
เข้าใจไหม
ดำสง่ากับดำหมีควายต้องบอกให้รู้
ต่อไปนี้ ขอเจ้าทั้งสามนั้น อยู่ใต้อำนาจของราชครูมังโกเมน ราชครู เราขอฝากผู้ชายสามคนนี้ด้วย ยามใดชายสามคนสร้างเรื่อง ท่านครูต้องรับผิดชอบ ขอเชิญท่านพ่อ ท่านแม่พระเจ้าค่ะ
หนักแน่นลูกโอ้ยด
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ีจ้ะ เอง
อย่าลืมนะท่านมังโกเมนดูแลทหารใหม่ของท่านอย่าให้สร้างความเดือดร้อน
รักสิใหม่เนี่ย
ดีมาก
นี่นี่สามคนนี่
มาสร้างความเดือดร้อนที่นี่นะ
กลับมาลูก
เชิญ
ข้าพเจ้าขอตัวพักก่อนนะ